สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับของได้มีตัวดีตัวเด็ดนะครับดอลลาร์ก็เสียวมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ ผมเมื่อนี้นะครับมาซอยงานนะครับมากางเต็นท์งานแต่งเดือนสกาวพี่น้องนะครับมื้ออื่นเพิ่นสิมีพิธีการแต่งงานนะครับ พี่น้องมีหมอลำนะครับแล้วคุณแม่นะครับขายลอตเตอรี่นะครับเพิ่นได้ย่างเข้ามาขายลอตเตอรี่พี่น้องนะครับ ก็เลยพากันเลือกเบิ่งลอตเตอรี่นะครับพหัสบอกว่าสิเหมาลอตเตอรี่ว่าซั่นนะครับ ผมเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะครับ ว่าพหัสเพิ่นสิเหมาตัวใดนะครับ ผมแล้วเพิ่นบอกว่าสิปล่อยตัวเลขให้กับช่องดอลลาร์นะครับ เป็นช่องแรกนะครับ พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ว่าตัวเลขของพหัสนะครับงวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ถึกหลายนะครับ ผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเฮามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผม
เดี๋ยวจะเอาให้น้องทรายเอามาให้หอย
เอาโอ้ล่ะบ่มีป้ายทะเบียนรถเลยวะอุ้ยนี่เด็กอ้าเก็บบ่พอได้เนาะนี่ละ
นี่จะปล่อยเลยเห็นไหมก่อนมันสั่งให้
พี่ประหัดเมาสองเจ็ดเจ็ดสองไปเบิดเลย
เมาแล้วบ่
เมาแล้วเมาเบิดเลยเจ็ดสองสองเจ็ด
อันนี้ได้มาแต่ไซซีสี่แปดนี่
อันนี้ป้ายทะเบียนรถครับซื้อติดไว้ผู้งวด
บ่
สี่สี่แปด
โอ้ป้ายทะเบียนรถคันใหม่ตัวนี้
แม่นครับไปายทะเบียนรถคันใหม่เลย
ครับผม อ๋อ นะครับ
สี่สี่แปดให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับ
ครับ
ชอบก็ตาม
เอาแล้วคุณแม่งวดนี้ได้ตัวไหนมาครับ
ฮะ
คุณแม่ลอตเตอรี่
แม่บอก
ครับผม
งวดนี้เพิ่นก็ซื้อหลายได้หมู่บ้านมื้อเช้านี่เจ๊แดงก็ซื้อเก้าหาหาเก้า
บ่ครับ
อืม
อุ๊ยเจ๊แดงซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้วเพิ่นเหมาหมดแผงแล้ว
อ้าวคือบ่เห็นโทรบอกผม
อันว่าสิเอิ้นนั่นดอลลี่มาอยู่บัดนี้ว่าดอลลี่ไปธุระค่ะ
ครับอ๋อ
ก็เว้ากันอยู่
ครับ
เอาวันนี้รางวัลที่หนึ่งวันเมื่อกี้เนี่ยหกหนึ่งแปด
แล้วคุณแม่ถือไว้น่ะของผู้ใดครับ
อันนี้ของพระหัตถ์ค่ะเพิ่นสั่งเพิ่นสั่ง
โอ้ของพหัสบ่ โอ้ที่เพิ่นสั่งเมื่อกี้นี่บ่คุณแม่
เหมา
ค่ะสองเจ็ด
เหมาเจ็ดสองสองเจ็ด
ป๊าด
แต่ว่ามีให้เพิ่นบ่ถึงนั่นน่ะอืม
ประมาณสิบกว่าใบ
โอ้เพิ่นเอาไปกลับนำตัวนี้
เพิ่นกลับน้ำค่ะ
แม่น
อืมนะครับผม
ประมาณสิบกว่าใบ
ของพระหัตถ์เพิ่น
7227 ของพหัสนะครับ
หาเก้าเก้าหาของเจ๊แดง
พระหัตถ์มาเอาเถอะแม่
มามา
ก็ซื้อมันมาเก็ตเก่าเด้อตัวเดียว
เอายังสิบใบแล้ว
เอาอย่างละ10ใบนะครับ
อะไร บ่ซื้อ
บอกสิเลย
หน่อยก็เอาหน่อยก็เอาหน่อยนะ
เอาพระหัตถ์
ฮะ
นะครับ
กลับตรงนี้
เอาอย่างละ10ใบเลยบ่เสี่ย
สิบใบเดี๋ยวน้ำกลนมาอีก
ผมซื้อหลายแล้ว ผมซื้อ
อ๋อ
เศร้าสามสิบใบเหรอ
เดี๋ยวสิสร้างมาให้อีกเอาอีกที่บอกสิได้เพราะว่าน้องชายสิมาวันที่สิบสาม
โอ้ โอ้นี่เอาเพิ่ม
เอาเอาไปอีกเลย
บออันนี้เอาไว้ก่อนเขาสิเจิมให้แล้วนี่แปดใบ
แล้วใบน่ะ
แปดใบ
กลับไปหมดเหรอ
นี่นะคุณแม่
เอา
ใบเดียว
สั่งอย่างละ10ใบว่ะ
อันนี้มา
โอ้ย แม่นเอา
เหมือนเดิม
มาใส่อาจารย์นี่บ่เอานี่
อ่า
อุ้ยเอาคนละอันขอโทษ
ครับผม
จักใบเนี่ยเจ็ดใบหนึ่ง
เออมีเท่านั้นเดี๋ยวจะมาอีกจะเหมามาทางเมี่ยงเลยมาให้
สองเจ็ดเจ็ดสองนะครับผม
คือบ่เอา
เอาอีกจักใบย่างละสิบอ่ะ
ฮะ
พี่โทรเอา
เอาเจ็ดเอาเจ็ดสองอย่างเดียวพอหรอฟังเจ็ดหลายหรอ
จะซื้ออะไรทักไปบอกนะ ไปตลาดแล้วไปดิ
เดี๋ยวโทรแป๊บนึง
เอาเจ็ดสองเด้อสิบอีกสิบสามใบเจ็ดสองอีกสิบสามใบ ผมซื้อร้านเลยเนี่ยเจ็ดสองนี่ครับผมเนาะจากไฮดอลล่าร์ครับผมช่องดอลลาร์นะครับผมเนาะ
ครับ นี่ครับ
ฝากกดติดตามด้วยครับ
นี่ครับพหัสสิเขียนตัวเลขให้
แมนครับผมเลขผมเอง
เลขของพหัสนะครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน
ล่างอย่างเห็นล่างดีกว่า
เน้นล่างบ่เสีย
ล่างอย่างเดียว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดพี่บอยมีกี่มีอย่างละกี่ใบเจ็ดสองสองเจ็ดไหมพระหัตถ์เพิ่นถามนี่มีบ่พระหัตถ์พระหัตถ์นี่ชุดอยู่กับพระหัตถ์นี่เจ็ดสองสองเจ็ดมีบ่เอาเบิร์ดนี่แล้ว
เอาตั้งเจ็ดสอง
เอาเบิร์ด เอาแต่เจ็ดสองเมาเบิร์ดแผง
เจ็ดสองเอาบ่เอามีหลายแล้วสองเจ็ด
เอาหลายร้านเอาเบิร์ดรถเป็นเศษมีอย่างละสิบใบหนึ่งเอาเบิร์ดรถ
บ่เอาใส่เจ็ดสองเนี่ย
บ่แมนสองเจ็ดตกกลับแหม
ฮะ
มีอย่างละสิบหนึ่ง
สองเจ็ดบ่ บ่มีหลายแล้วนี่นี่ก็มีหลายแล้วมันจะ
เอาเจ็ดสองมาให้พระหัตถ์เมาเบิร์ดนั่นล่ะมีอะไรกับใบเล่าเลย เอาโทษถามบ่อยไม่ได้บอกอ่ะอันเอา
นี่ครับผมเนาะ พาออก
นี่บ่
แมน
เอาเป็นหยังคือขาเก้าสองเก้าสามออก
นี่เต็มเต็ม เต็มสูตร
เจ็ดสองเพิ่นเมาออกมาโหลดโหลดที่เท่าไรก็มาเท่านั้นล่ะเดี๋ยวจะโทรบอกเดี๋ยวโทร
เจ็ด แปดเก้า
ครับ
ใส่สองสาม
อ๋อเจ็ดแปดเก้านี่เป็นหลักสิบนะครับ
เออเออเออ นั่นล่ะ
แม่นครับ
หลักหน่วยคือสองกับสามนะครับ
เจ็ดสองนะบอกเอาล็อกออกโลด
ตัดเก้าทีมครับ
ตัดเก้าออก เอาเป็นคือตัดเก้าเสีย
ฮะ
เป็นหยังคือตัดเก้า
เก้าโมเดลครับได้ตัดถิ่มมันหลายคูครับผมเนาะหกคูก็เลยตัดถิ่มครับผมวงกลมให้
อ๋อ ครับ เจ็ดสอง
ตัวเดียว
ตัวเดียว
อ๋อครับแมน
แล้วก็ลอตเตอรี่มีเท่าไรเอาหมด
แมนครับ ผมซื้อแล้วประมาณนี้ประมาณยี่สิบกว่าใบแล้ว อันนี้เพิ่มอีกนิดหนึ่งเพิ่มอีกประมาณนี่อันนี้เจ็ดใบครับผมเนาะ
มาด ครับ
ตั้งอีกไหมค่ะ
แมน
ครับ นี่ครับผมแผงลอตเตอรี่ก็อยู่นี่พี่น้อง้
โอ เพิ่งมา
นะครับ
มากก็บอกดอกว่ามีเจ็ดสองสองเจ็ด
เต็มอยู่นะครับเจ็ดสองสองเจ็ดพหัสเมาเหมือนเรียบร้อยแล้ว
บ่เอาเอาเจ็ดสองเด้อหลายเอาเจ็ดสองหลาย
ค่ะค่ะค่ะ
บันนี้เสียวเจ็ดสอง
ค่ะ ค่ะเพิ่นสั่งอีกแล้วก็ไม่เพิ่น
นะครับ
นี่
นี่ครับตัวเลขประหัส
งวดนี้ หมานแท้งวดที่แล้วถือหนึ่งแปดตั้งแสนหนึ่งคุณน่ะ เออ
ค่ะแมน
ครับแมน
แมนบอ
แมน
แมน
ถึงหนึ่งแปดแสนหนึ่ง
ค่ะแมนแมนอยู่
แมนถึงแสนหนึ่ง
พระหัตถ์ก็ถึงหนึ่งแปดแสนหนึ่ง
ครับ
แมนถือหนึ่งแปด
ครับ นี่
อืม
แล้วก็ถือเลขไทยเลขหนาสามตัวอีกสามเก้าหนึ่งใบหนึ่ง
ครับพี่น้องตัวเลขประหัส
จ้า
แมนครับผมนี่
แมน
นี่
เออ
มาเอาบ่ตัวนี้
นะครับผม
บอบเอาเน้นตัวเดียวรถ
อืมนี่ดิ
ประหัสเน้นตัวเดียวพี่น้อง
เน้นเม็ดเดียว
นี่ไง
ตัวไอตัวร่องนี่ก็บ่ได้ซื้อไว้แม่นบ่
ฮะซื้ออยู่แตะบอเล่นซื้อสินาก็มูนี่แมน
อ๋อแต่บ่เน้น ก็คือเน้นเจ็ดสองนี่หลายกว่าหมู่
แมน
นะครับหลักสิบเป็นหลักสิบพี่น้องหลักหน่วยเป็น
เอาหนึ่ง
อันนี้ก็ล่องซะทุกนี่ตัวนี้ล่องไว้
หลักหน่วยนะครับ
ตัวนี้กันกัน อันนี้คันว่าเด่นกันนี่
เด่นเจ็ดสอง
อันนี้ก็ล่องลงมา
นอกเจ็ดสาม
อันนี้ก็ล่องมาอีกทีนึง
อ๋อ ครับ
นี่
อันนี้หนึ่งสองสามสี่
อืม
ครับ
เด่นสามขีดล่องสองอันนี้
หนึ่ง
นี่
เป็น
หนึ่ง
กันไว้
ตัวกันครับผม
คาออกตัวนี้เก้าสองเก้าสามนี่
เอาพี่น้องนะคันผู้ได้มักตัวขาก็เอาตัวขาเด้อพี่น้อง
บ่เอาครับ งาน นี่ครับ
นี่ครับผม ตัวเลขของพหัสในงวดนี้ครับพี่น้องงวดวันที่
โชคโชคมันมันนะครับผมเด้อ
ครับผมนี่ครับ
ค่ะ
นี่ครับผม
นี่ครับ
มันมาเรื่อยๆนะคะ
สองเจ็ดเจ็ดสองครับผมเนาะกลับด้วย แต่ว่าผมเน้นเจ็ดสองครับผม
ครับผม
เอาวันนี้เขาจะแคปหน้าจอไว้
อ่า เจ็ดเจ็ดสองนะครับ พี่น้องนี่ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ พี่น้องพหัสให้ช่องดอลลาร์ช่องแรกเลยนะครับผม
แมนครับ
แล้ว
ลองเบิ่งกับผมเนาะคันหมาน
ครับผม
ต้องแรกเด้ถ้าหากเราคือมันว่าง
ครับช่องแรกครับ นี่ครับ พอดีกลับมาจากไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เลยพอกันสอบถามเลย
มากบอซื้อหรือข้าวซื้อเด้อนี่
ค่ะ มักน้ำอยู่ค่ะ
มันจะอันเนี่ย
นะครับผม
แม่นสิเป็นเลขอันพร้อม
อันแท้ นี่ตัวนี้ละ
เพราะว่าแม่แตนไปรักเจ็ดกับรักสองมันมาคู่กัน
ครับตัวนี้
ครับอ๋อบ่ครับ
เอา ตามมันลูกค้ามาซื้อมือเศร้าไปว่างแผงมือเศร้านี่นะเอาเอาคือพหัสนี่ล่ะ
ครับ อืม
นี่ละ
ครับผม
อืม
เอาพี่น้องนะครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลยล่ะ
เจ็ด
พิจารณาเป็น
มันไปเขา
สองออก
แนวทางนะครับผม
ก็เลขพหัสสินะ
แคปหน้าจอไปเลยนะครับผม
ที่แม่แตนไปขายมือเศร้านี่นะ
ครับ
เอาบัดนี้
ตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมักบ่มักนะครับ
งานครับ
สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีตัวนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับ